สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหนังสือ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ที่ดิฉันได้นำมาแนะนำเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง การผจญภัย มีทั้งความท้าทาย ความสนุกสนาน น่าตื่นเต้น ที่อ่านแล้วไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ อยากรู้ตามมาเลยค่ะ นวนิยาย สี่ซ่าผ่ามิติ ผู้เขียนนวนิยาย เฮอร์แมน สเตร เป็นนวนิยายประเภทแฟนตาซีวรรณกรรมเยาวชนที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่าน ด้วยเรื่องราวการเดินทาง การผจญภัยของด็อกเตอร์สติเฟื่อง ที่ประดิษฐ์เครื่องไทม์แมชชีน ซึ่งได้ย้อนเวลากลับไปนครบาบิโลน เมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว โดยเดินทางไปกับพวกเด็กๆทั้งสี่คน เพื่อไปเข้าเฝ้าเนปูคัดเนซาร์ เจ้าครองนครบาบิโลน แต่แล้วความวุ่นวายก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ เมื่อมีนักข่าวคนหนึ่งทราบเรื่องไทม์แมชชีนเข้า จึงมีผู้คนมากมายต่างพากันมาในห้องทดลอง การผจญภัยที่แสนสนุกสนานของด็อกเตอร์และพวกเด็กๆทั้งสี่คน เต็มไปด้วยความน่ามหัศจรรย์ แสนน่าตื่นเต้น จนคุณวางหนังสือเล่มนี้ไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ ด้วยนวนิยายเรื่องนี้เป็นการดำเนินเรื่องที่สนุกสนาน เหมาะกับเด็กๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป เป็นหนังสือขายดีที่ได้รับการยอมรับในหลายๆประเทศ โดยเฉพาะในประเทศเยอรมัน และยังให้ข้อคิดดีๆในการแก้ไขปัญหาให้เราได้คิดตามด้วยค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในหนังสือนวนิยาย สี่ซ่าผ่ามิติ ต่อได้เลยค่ะ